ตั้งเสาบ้านให้ก่อนเสาบ้านหมา ไม่เคยได้เนี่ยดีฝนตกฝนคุย ในหนึ่งสองสามสามเสาละ อ่า
จะย้ายคุณท่าน
สู้ๆ
น้ำหวานน้ำเต้าน้ำแก้วนะครับส่วนปันเกยอยู่นี่แล้วครับฉลาดมากครับ รู้ว่าเป็นบ้านของหมามาอยู่เลยนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จไปนะครับเมื่อกี้
อืมเคยปอมาอยู่ละ นี่เทคานทำรั้วเจ้า
สาม
แต่งหัวให้น้องไป
นี่เขาตันพญานาค
ภารกิจสี่สิบห้าวัน
แต่งรั้วกั้นไว้
ย้ายหมาไปบ้านสวน
คือออกไปข้างนอกเจ้า จูงเอวเอา
เป้าหมายชัดเจน
เพราะว่า ในบ้านนี่จะเลี้ยงแมวเยอะเจ้า
สร้างบ้าน พร้อมล้อมรั้วให้เสร็จภายในสี่สิบห้า
เดี๋ยวมันจะไป
วัน
กัดกันเจ้า
เพื่อย้ายหมาทั้งหมดมาอยู่ที่บ้านสวนอย่างปลอดภัยและถาวร
มันจะไปคบกัน
ผมลงมือทำเองทุกขั้นตอน
ขาที่สี่กำลังจะมา
ตั้งแต่วางแปลน ก่ออิฐ เทปูน ไปจนถึงล้อมรั้ว
นี่ขนาด
มีเพียงแรงช่วยจากช่างหนึ่งคนเท่านั้น ไม่มีทีมงาน ไม่มีเครื่องจักรใหญ่ ไม่มีงบที่แน่นอน เพราะผมไม่ได้จด สิ่งที่มีคือแรงกาย ความมุ่งมั่น และเวลาที่ไล่หลังทุกวัน อุปสรรคก็มีทุกวัน แดดร้อนจัด ฝนตกไม่เป็นเวลา ความเหนื่อยล้าที่กัดกินทีละนิด และคำถามในใจว่า จะไหวไหม แต่ทุกครั้งที่คิดถอดใจ ผมก็มองไปที่หมาทั้งหมดที่รออยู่ พวกเขาไม่พูด ไม่เร่ง ไม่บ่น แต่สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเชื่อใจ นั่นแหละคือแรงผลักดันสูงสุดของผม ผมไม่ได้สร้างแค่บ้านหรือรั้ว ผมกำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับชีวิตเล็กๆ ที่ผมรักที่สุดในโลก
จาน ต่อหลังมุงหลังคาไปตั้งเป็นเพิงไปตั้งมันเจ้า
ลงแล้ว อืมขึ้นบันไดไหมสลอง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป
โอเซ
ทำมามา
เสร็จเรียบร้อยเจ้า บ้านของเด็กๆ บันไดเสร็จแล้ว เหลือแต่รั้วอย่างเดียวเจ้าตอนนี้ ตอนนี้เริ่มทำรั้วเจ้า รั้วเสร็จก็เอาน้องมาอยู่ได้ แล้วก็วันนี้
ฮะ
แล้วก็วันนี้
ปีหน้ามันกะเนี่ย วันนี้ไปแล้วเดี๋ยว
ลงมาเลยเขาจะไปเอาหมา เขาจะไปเอาปีตันลงมาเลย ขึ้นมาอย่างก้อนมูก้อนจุ้มเนี่ย ลงมา เร็วเดินปีตันครบหมดนะมาเร็ว
ไป
ฮะเอาไปด้วยกะ
ไปเลย
ระวังโดดออกให้เลย เดินตันขึ้นแน่นี่ได้หันนี่นี่
หืม
เอาละ
หืมเอาละ
ละ
เอาละ
เอาละ
เอาละเอา ออกไปเลย เอาออกไปเลย เอาออกไปเลย ออกไปเลย
จะไปห้าปีจะไปตัวแหละนะพอเคยไปตัวไปละ
เอา เอาไปเลยไปลงไปไป เออ
เคยหล่นน้ำหน้าไปละมา ถึงมาถึงแล้วออกบ้านแต่ละเตือน ไปหาเด็กๆก่อน พร้อมอยู่ แองพอละไผ่มา พอมาหาไปอยู่ตัวแล้ว อ้าวออกไปเลย
เร็ว
ไปขึ้นรถเร็วหวานขึ้นรถเร็วไป ไปไปไปกันขึ้นรถ
ไปก่อน
ตุ้มก้อนตุ้มก้อน
ไปก่อน
ตุ้มก้อน
ไปก่อน
ตุ้มก้อนไป
ไปก่อนโอ้ยลืมลาย
เป็นขี้เปียเห็นแล้วพี่ตันนะ
ลืมลายลืมลายนี่เต้าเต้าเร็ว
เตี่ยกระโดดขึ้นได้
นี่แล้ว เต้าเต้าแล้ว แล้ว เอาเอา
ไป ต่อไป
ฝัน ฝันฝันหัว
พอพี่ตันแม่ตัวเองตุ้มก้อนเหียอินดูแต่
ปล่อยมันกัน เต้าเร็วเต้า ฝัน
พอพี่ตัน
ฝัน ฝันหาป้าเร็ว
ปอแกล้งพี่ตันนะพี่ตันขึ้นได้
ฝันอ่าน่ารัก เอา เอา เฮ้ย เต้าเร็ว นี่แล้วนี่ไงจะขึ้นคนเดียวก็เต้า
เต้าขึ้นได้ขาสั้น
มานี่แล้ว เต้า
ตันตันขายาวนี่ขึ้นได้เลย
นี่แล้ว มานี่แล้ว เออ
ตันตันล้อกำลูก เต้ามันกลัวอุ้มถ้าอุ้มนี่จะกลัวกลัวความสูง
อุ้มอย่างเดียวเจ๊
อ้าวขึ้นเลย
เออ
ไป
แล้ว
ตั้งธงอยู่ มาแล้ว มาเต้ามา โอ้ อยากมาเนี่ย
บานเดียวกันลง เชือก
ไป มาแล้ว ไปพี่ตั้นพี่ตั้น
อุ้ย
เดี๋ยว พอปันเกยอยู่นอกปะเนี่ย ดีใจขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้เข้าเลยตัน เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยเข้าเพล ไปเข้าไป
เออ นี่ล็อกอีหน่อยสิ นี่หน่อย
เออ
เอาละเอาละ
แก้เจียกัน
เดิน
แก้เจียกัน
เจ็บคอกัน เดี๋ยวกันกัน
โอ้ยดีใจขนาดนั้น วิ่งกันซัดๆซัดๆนะ
อยู่บ้านใหม่อยู่บ้านใหม่เดี๋ยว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 ลูก มาก็
ตัดเหี่ยวแล้วด
มาก็
ด
เนี่ยเราเจียกันนะ
ตันเป็นเจ้าของแล้ว
ไปเร็ว บนให้เร็ว ถูกเขา
ไปขึ้นบนแล้ว
ไปเร็ว
ตาขึ้นบนแล้ว
บนให้เร็ว
ตาขึ้นบนแล้ว ตากาขึ้นทั้งเพกันลูกขึ้นทั้งเพ เออเออนั่นขึ้นไปแล้วตันขึ้นไปแล้ว
อืม
ขึ้นทั้งเพนะลูกโอ้มาจ้างขึ้นคันไดกันนี่แน่บันไดอยู่นี่แล้วเร็วมานี่แล้ว
มาแล้วเจ็บไปขึ้นเจ็บ
มาเร็วมาเร็ว
เร็ว
เออขึ้นมาเร็ว
เร็ว เร็ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออการมันต่างเออ เออ ห้องนอนห้องนอนอยู่นี่เออห้องนอนสู่เขา
นั่งดีใจกันขนาด เต้าขึ้นมาเร็ว
เออ
เต้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้าห้องหาเกยปุ่นนะเกยมาแล้วเกย อ๋อ ปันเกย เต้าห้องหาปันเกย
ก็จำเคยได้อะ
อืมจำปันเกยได้อะไรฮะ
นะ
เดี๋ยวกลับมาแล้วลูกเดี๋ยวเกยกลับมาแล้วเดี๋ยว โอ้ <laughs> บัลลงกันได้แล้วโตนลงนี่ละ
พี่ตั้นไอ้หวานตรงนี้
<laughs> โตนลงนี่หมดเลย
แล้ว
ดอกค้างภู จำกันได้แล้วเจ้า ปันเกยก็อยู่ด้วยกัน รู้จักกันเนาะ
ได้อยู่นอกเขาเป็นคู่
คู่ปีแหละ
มีมีเลือดแน่
เออ โอ้โอ้ดึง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 แม่บ่แป้แห้งแม่บ่แป้แห้งดึงดึงดึงไปตันดึง น้ำแก้ว
เออน้ำหวานปอกโมงนอนละ
น้ำแก้ว
เอ้ยมานะฮันนะหวานนะ อืมอืม ปล่อยมันโดดด้วยนะเดี๋ยวแปลงห่านอยู่นี่เอาเนาะ
ใส่ห่านนี่ฮะ
อืม
มีข้าวต้มกันวันนี้ ข้าวต้มหมู
อืมฉลองบ้านใหม่ ฉลองบ้านใหม่
อืม
บ้านมาหมาสี่ขา อืม
บ้านเด็กๆ เด็กโข่ง
อืม อืม อืม
พายุกำลังมาวันนี้ ลมแฮงขนาด ตุ๊บอุ๊ยน้ำก็ขึ้นนั่นนะหยุดมาพุ่นละมันมีพายุเข้านะวันนี้
น้ำหวานอ่ะนี่อ่ะนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง นั่งลงอืมนั่งลง นั่งลง อืมอืมตั้งอยู่ดึงๆอยู่ดึงๆอยู่ดึงๆดึงๆอืมอืมกล้องอืมอืมอยู่บ้านใหม่นี่ดื้อ